อุ้ยสวัสดีค่ะเฮ็ดหยังค่ะนี่ต้นหยังค่ะ
หัวกินเขาอยู่วะ
บ่ห่วย
เฮ้ย
แตะแซ่บบ่ล่ะ
อืม
ตัวนี้
อันนี้คือ การทำต้นองุ่นเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ตอพันธุ์เป็นตออะไรจ๊ะ
ต่อยโกย
ต่อเป็นตอนหนึ่งหกหนึ่งสาม
ตอนหนึ่งหกหนึ่งสาม
อืมตอหกหนึ่งสาม
อืมส่วนกิ่งพันธุ์เป็น เอส สี่แปด
เอสสี่แปด
จ้าลูกดำๆไม่มีเม็ดลูกใหญ่ๆช่อยาวๆเป็นศอก
อืม
นี่
อ่าโอ้
แล้วก็ทำอะไรครับ
สิบกว่าวันนี้ก็แตกแล้วเนี่ย
แล้วทำอะไรจานอ่ะ
อ๋ออันนี้คือการเขาเรียกว่าเสียบยอดใช่ไหมจ๊ะ
อ่าเข้าริมเปลี่ยนยอด
เอาเป็นแบบเข้าริมอ่าเดี๋ยวดู
อ๋อเขาเล่นเป็นยอด
แมน
วิธีการชัดๆเนาะจ้ะ อ่าเราก็เริ่มต้นที่ว่าตัวนี้เราต้องตอนกิ่งมันมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กิ่งตอนนี้เป็นกิ่งตอนอะไรจ๊ะ
หนึ่งหกหนึ่งสามลาดลี
หนึ่งหกสามลาดลีอ่าทีนี้เราปาดก่อนแล้วเราก็ อ่า อันนี้เขาอันนี้คือเราผ่าใช่ไหมคะเนี่ย
ผ่าริม
อ่าผ่าแบบริม
อืมริมแบบนี้ แล้วก็เลือก
โอ้โถ
เลือกกิ่งที่มัน สูสีกัน
อ่า
แล้วก็เฉือน
ที่มันขนาดเท่ากันนะ
ใช่ เฉือนเนี่ย ถ้า มือที่นิ่งมือที่เที่ยงมือนิ่งๆเฉือนได้ทีเดียว
อ่า อ๋อ
มันจะติดดีแล้วก็อย่าเอามือไปสัมผัส
อ่าติด เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อเหรอคะ
แผลที่เราฟัน ไม่งั้น
อันนี้เราก็ใช้
มันจะติดเชื้อรา
อ๋อ
พันให้แน่นอย่าให้มีรูตามด หรือว่า ให้มันแนบสนิท
โอ้ยนี่กำลังได้ตัวนี้ติดตาข้างก่อนแล้วค่อยเสียบยอด
แล้วก็ล็อก อ่าแล้วก็ล็อกเทป นี่ประมาณนี้
นี่
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมคะ
นี่ติดตาข้างก่อน
นี่เราก็จำหน่ายอยู่ ถ้าแบบนี้จำหน่ายอยู่แปดสิบบาทถึงร้อยแต่ถ้า เขาแตกขึ้นมาสวยๆประมาณคืบแล้วก็ขายกันร้อยร้อยห้าสิบ
อ๋อเฉพาะในตุ่มนี้นะคะ
ใช่อัน
ค่ะแล้วทีนี้ว่าถ้าเราใส่ดินใส่ถุงล่ะคะ
อันนี้ต้องมีดินนะใส่ถุง ใช่ ก็แกะถุงออกแล้วก็ไปชำใส่ถุงหรือภาชนะกระถางก็ได้
อืม อ๋อ
ที่สะดวก
ค่ะแล้วแล้วอย่างนี้พอเราทำอย่างนี้แล้วพอมันติดออกนี่แล้ว ประมาณสักปลูกไปต้องดูแลไปอีกสักเท่าไหร่คะถึงจะได้ผลผลิต
ปกติองุ่น อ่ามันเป็น มันเป็นไม้ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามันจำเป็นต้องผสมเกสรเนาะ
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรากำหนดวันได้เลยอยากจะให้เขาแก่
อ๋อมีตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
อยากให้เขาสุกตอนไหนเรานับวันเลยครับ
อืม
นับวันได้เลยเมค
ถ้าเอส สี่แปดในกี่วันครับ
ล็อกล็อกวันได้เลย
ล็อกวันได้เลย
เอส สี่แปดในกี่วัน
ร้อยอัพครับร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
อืม
โดยประมาณ
แสดงว่าเราพุนวันแม่เอ้ยเออพุนวันพุนแม่เก็บวันพ่อ
อืม
โอ้ใกล้เคียง
อ๋อ
เริ่มเข้าสีเริ่มเริ่มทานได้
อืม
มันดูมือมือใหม่เอามือเก่า
มือใหม่
อ่าอ่านี่
มือเก่า
นี่มือใหม่
ลองดูมือใหม่อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้จะเอ้ยจะเสียบริมครับ
มือเก่า
อ๋อเสียบริมใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ตัวนี้ผ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ตัวที่เราทำตัวแรกคือในต้นตุ่ม <laughs> ตุ่มเดียวเนี่ยเราติดตาก่อนนี่นะครับมือใหม่ติดตาก่อน
โอ้ทั้งติดตาด้วย
แล้วก็ตัวนี้ก็
เสียบริม
เสียบเสียบยอดด้วยเออครับนะครับเสียบยอดด้วยนะ
อ๋อ เอาสองวิธีเลยเหรอคะ
ใช่สองวิธีเลยนะครับนี่ เราพาก่อนครับ
เขาเอ่ยว่าคำโปม
ฮะ
อ๋อ
สองเด้งสองเด้งปอกแปด
อืม นี่ครับ
ปอกแปดสองเด้ง
เราพามาก่อนนี่เราพามาก่อนมือสมัครเล่นครับวันแรกอะไรก็เสียวครับแรกๆยัดกันแน่นหน่อยนี่นี่ยัดเข้ามาโอ้ยยังไม่ได้อีกหืมเหนียว
อันนี้เราต้องให้แผลไอ้นี่ว่าริมกับตัวที่เราผ่าต้องแนบสนิทกันใช่ไหม
ใช่
แปดแปด
อืมโอเค
ให้มันแปดกัน
ให้มันเจ็บเลยไง
มันเจ็บเจ็บเข้าแน่นๆ
นี่ นี่ครับ นี่ให้มันเจ็บเจ็บเลยชุบนี่มันก็เจ็บกันแล้วครับนี่เห็นไหม นี่แล้วก็เป็นผู้พันครับ
อ่าตัวนี้เราพันเราใช้อะไรเขาเรียกอะไรคะพันตัวนี้
ไอ้เทป เทปพันกิ่ง
พันกิ่ง
นี่ โอ้อาจารย์นี่โอ้ยโอ้ย เรียนวันแรกก็ตื่นเต้นซะแล้วทั้งซีไอ้ทั้งติดตาทั้งเสียบสองอย่างโอ้ย เนี่ย เนี่ย แล้วก็ไอ้บนยอดไม่ต้องพันใช่ไหมอาจารย์
บอก
อือเหรอ
อันนี้เราพันหุ้มหุ้มแค่ว่าตรงที่ว่าให้มันมิดกันใช่ไหมคะ
เผื่อไปเลย ล็อกแต่แผลก็พอให้มันแนบสนิทกันเฉยๆจริงๆไม่มีเทปกันหนังยางก็แน่นกว่า
อืม อืม เหรอ
ใช่
โอ้
แต่ว่าบางทีก็เขาเผื่อว่าเชื้อราจะเข้านู่นนั่นนี่เขาเลยเทปดีกว่า
อ๋อ
อืม
แล้วเห็น
เวลารดน้ำเวลารดน้ำน้ำจะเข้า
โอ
อ๋อ
แผล้
ถ้า
แล้วเห็นบางที่เขาทำง่ายๆนี่เชือกประฟางก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่เราเพื่อความชัวร์
อันนี้เพื่อความชัวร์
เวลารดน้ำไงเขาต้อง
อ
อืม
รดน้ำปืกติ
ม อันนี้พอเราพันอย่างนี้แล้วแล้วอีกประมาณสักเราต้องไปอบไหมคะ
อืม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องไป
เราเลี้ยงใส่ถุงเพาะใส่ถุงเลย
ไปชำใส่ถุงเลยครับ
อ๋อเลี้ยงเพาะใส่ถุงสักประมาณกี่วันคะเขาถึงจะแตกยอด
สิบสี่วันก็เห็นแล้วครับ
โอ้เร็วเท่าละค่ะ
อืม เร็วนะ
ใช่
อ๋อสิบสี่วัน
ตัวนี้เราสะกิดตาก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าสะกิดได้ดีครับเราไม่ต้องไปไล่
เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
ทีหลัง
เนี่ยตาตามข้อนี้นะครับเทคนิคการสะกิดตานะครับที่อาจารย์เต้สอนนี่นะครับวันนี้เรามาเรียนรู้เลยตรงมาจากจันทบุรีนะครับมาปากช่องเขาใหญ่เพื่อมาเรียนรู้เรื่องการติดตาองุ่นและการเสียบยอดองุ่นครับเนี่ยติดตาก่อนสะกิดตาออกก่อนเพื่อไม่ให้ตามันเกิดแต่นี้อาจารย์สอนไว้ว่าถ้าต้นนี้มันเล็ก
อ๋อ
มันติดตายากอาจารย์บอกให้เสียบยอดเลยนะครับ แล้วก็ตัดยอดออกปืดนะครับแล้วก็เตรียมเสียบยอดแล้วหายอดที่ใกล้เคียงกัน นะครับหายอดที่ใกล้เคียงกันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปใกล้เคียงกัน เออนี่นะครับเนี่ยยอดได้ใกล้เคียงกันแล้วแล้วก็เขาเรียกว่าอาจารย์นะอะไรนะอาจารย์ให้มันเป็นริมมะ เนี่ย
ริมปากฉลาม
ริมปากฉลาม อืม
เข้าริม
เขาริมโอ้ นะครับยังไม่เนียนพอ นะครับ เออยังไม่เนียนพอโอเคนะครับ ตัวนี้เราก็ผ่านี่เลย อืม นี่โอเค ปุ๊ดนะครับเริ่มถนัดแล้ว ปวดนะครับอืมอืมโอเค ปุ๊บแล้วก็
อ่าอันนี้เราก็พันอ่า โอ้อันนี้ต้องพันแนบสนิทให้แน่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพื่อไม่ให้อากาศเข้าน้ำเข้า
เดี๋ยวให้ตากล้องลองมั่ง
ลูกฉันเพิ่งไม่มาเอาที่ไปดิ
เรียบร้อย
โอ้ทำง่าย
มันไปไหนอ่ะ ไปไหน
อ่าทำง่ายเนาะโอ้
ตามมาเอาตรงนู้นกันไม่อยู่
อันนี้ได้แล้ว
พอเราไม่ให้เราต้องเหลือเชือกนะครับไอเทปพันสายไฟทำเป็นเชือกไม่ให้เขาหลุดครับเห็นไหมครับนี่ก็สนิทแล้ว
อ่าค่ะ อืม
นะครับลุ้นอีกกี่สิบสี่วันติดครับ
โอ้แค่สิบสี่วันก็ อันนี้ได้แล้ว
ถ้าเขาไม่ติดเขาจะดำไปเลย
อืม
อืม
กิ่งที่เขาเสียบไปใหม่อ่ะ
อ๋อนั่นคือต้องสะกิดตาออก
ต้องสะกิดตาก่อนพ่อเพื่อไม่ให้ตาเขาแตก
แค่นี้ โอนได้แล้วนี่
อืมตาแตก
อืม
สะกิดตาเขาก่อนนี่ อาจารย์เต้สอนสะกิดตา
เฮ้ย ตอนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
สะกิดตา
ตอนนานแล้วเป็นเดือนแล้ว
นี่
เฮ้ย
เราก็จะติดตัวนี้ตาตัวนี้กิ่งมันสมบูรณ์
นั่นไอ้
อ่ากิ่งสมบูรณ์
อืม
ขายกิ่งเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ ถ้าติดแล้วนะ อ่ะตอนนี้ขายแปดสิบ รอมันติดตรงนี้นี่ ถ้ามันติดแล้วขายร้อยห้าสิบถ้าจะเอาแบบเนี้ยแปดสิบบาท เอากี่อัน
โอ
อันนี้ยายสนใจ้เอาไปใส่ถุงเองไหมคะแปดสิบบาทค่ะ
ย แค่นี้ก็ทำไม่ไหวแล้วจะตายชักอยู่นี่เหนื่อย
<laughs>
ว้ายก็เป็นผีบ้ากันนะ
อืม
ว่าจะไปก็ไป เลย โมโหหาว่าเราไม่โทรหาหลาน
อืม
เราโทรให้ เรียกแล้ว
อ่าอันนี้เป็นการติดตาใช่ไหมคะเดี๋ยวจะจะดูว่าการพันการติดตาเนี้ย
ใช่การติดตา
ยังไงนะคะอ่าอันนี้พันอ่า แผลก็ต้องให้แนบสนิทกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่แผลต้องสนิทแนบสนิท
อ่าสนิทกัน
นี่ไม่สมัครเล่นอาจารย์อยู่ฝั่งนู้นตัวนี้คือผู้สมัครเล่นครับ
อ๋อ อ่าสมัครเล่นเดี๋ยวสิบสี่วันก็รู้กันใช่ไหมคะว่าจะเป็นหมูหรือจ่า
ว่าจะดำหรือจะเขียว
อืมอ๋อต้องเป็นเขียวหรือดำ
ถ้าดำมันตายคาที่แล้วครับพี่น้อง
อ๋อ นี่ก็พันให้ตาอันนี้เราพันตามันด้วยไหมคะหรือว่าต้องเว้นตาไว้อ๋ออันนี้เราจะเว้นตาให้มันโผล่สวดๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
เว้นตาครับ ใช่
ว้าย
อ่าอันนี้ให้มันสวดพลุออกมา
ว้าย
อันนี้ก็เป็นตาสวดอ่าตาสวดถ้าถ้ามันไม่ติดก็คือตามันดำ
ดำทั้งกิ่งเลย
อ๋อดำ
อืม
ไม่ติดก็ตาย
ทั้งกิ่งใช่ไหมคะอ่าอันนี้
เรียบร้อยแล้ว
งานออก
โอ้อันนี้คือ
อืม
โลด
ได้แล้วอ่า
อืม
อ่าแล้วทีนี้ก็ต้อง
ทีนี้แล้วก็ ในกิ่งหนึ่งแล้วก็มา
เราก็อย่าทิ้งเราทำทีเดียวเลยก็คือเสียบยอดด้วยใช่ไหมคะ
เสียบยอด ใช่
อ่าอันนี้เราก็อันนี้ไปอันนี้เวลาเราผ่าเนี่ยเราก็ต้องกั้นหายใจก่อนใช่ไหมต้องต้องทำท่านี้ใช่ไหมคะมันถึงจะเข้า
ต้องอึดอึดพร้อมแลบลิ้นพร้อม
เนี่ยทั้งท่านี้ใช่ไหมคะท่านี้อ่ามันก็สำคัญ
แล้วเรียนบอก
กัดแขวกัด
ก็คือ
ไหนตาบอดเลยตัวนี้
ข้างพร้อม
ต้อง
ตาบอดมาไหม
อ่าเอาตาแตก
กัดแขวกัดคางด้วย
ตา
อ่าอันนี้การเรียกไอ้
เออ อืมโอเค
ยอดเสียบ
ยอดเสียบอืมอาจารย์สอนงี้
อืมเสียน
นี่
อ่าเสียนต้องกั้นหายใจด้วยนะ
เฮ้ยฮ่า
อ่า อ่าค่อยเหลาไปเรื่อย
อืม อืม
นี่
อืมโอเคนี่
อ่า นี่ได้เป็นลูกริมแล้วแต่งแล้วเรา
แต่งนิดนึงเออ
น้องพาวลูก
ก็ มาเสียบให้มันเข้ากัน
ลุงเต้รบกวนหน่อยค่ะ
อ่านี่เสียบเข้ากัน
อืม
ไปเอา
อืม
อ่า จะให้มันสนิท
สายชาร์จลุงเต้วางอยู่
อ่า สนิทแล้วก็อ่าพัน
ทอมมาให้หน่อย วางอยู่ตรงนู้นทอม
พัน อ่า โอ้อันนี้คือ
แล้วก็มีกระปิ๊บขนมเอามากินด้วย
อืม
ขนมปาติก
เนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็พามาดูเทคนิคหรือวิธีการนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เป็นการเรียนรู้
อาจารย์ใบมันหลุดหมดอาจารย์
เรียนรู้เกี่ยวกับการเสียบยอด
<laughs> ขยับแห้งโหด
อ่าเสียบยอด องุ่นนะคะอ่าองุ่น
เอา เอา
ขยายพันธุ์
นี่ ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งที่
อาจารย์ใบมันหายอ่ะ
รวดเร็วเลยนะคะ อันนี้ก็ มาดูกันอันนี้มาเรียนรู้กัน
พันท็อปด้วยนะเนี่ยพันเอสสี่แปด
อ่าพันธุ์
อืม
เอส สี่แปด นะคะ ซึ่งเขาจะลูกผลเขาจะเปลือกหนาเนื้อเยอะแล้วก็
อืม เนี่ยได้ติดตา
ไม่แตกง่าย
แล้วก็เสียบยอดไปในตัวเลยในต้นเดียวกัน two in one
อ๋อค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ให้ความรู้ อันนี้เราก็ได้ไปปฏิบัติกันนะคะ
อันนี้